คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ
โอเคครับก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 2morrow อีกครั้งนะครับผมก็มาเจอกันต่อเนื่องเลยนะครับวันนี้ฝนไม่ตกนะครับเป็นใจให้แอดเล่นมากเลยนะทุกคนก็เดี๋ยวมาเจอกันอยู่ใน Fortune Mouse นั่นเองนะครับทุกคนอยู่ในค่าย PG เนาะโอเคครับไปดูกันเลยนะเพื่อเป็นการแบบ นะไม่ต้องมากเรื่องนะครับผมปั่นๆไปนะครับ แตกถอนนะครับหมดกระเจ๊งครับผม <laughs> มีแค่นี้นะครับทุกคนสำหรับเกมนี้ไม่มีตัวคูณแต่ถ้า มาเต็มๆมันได้อะไรนะ ตัวคูณไม่มีนะเกมนี้ จำไม่ได้แล้วต้องเต็มหน้าหรือเปล่า ภาษาจีนนี่มาเต็มๆนี่สุดจัดเลยนะครับบอกเลย เบ็ดไหนเบ็ดนั้นนะยังไงก็ได้เยอะนะครับ เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว มาสักทีนะ อันแน่ <laughs> โอ้หน้าลายไม่เข้าเลยอะไรครับเนี่ย แล้วเหลือ200แอดจะลองเทอร์โบดู เข้าแต่ดอกเบาๆนะครับทุกคนนานๆเข้าทีด้วยว่าวแบบเยอะมากนะครับ ช่วงเวลา 6:30 นนะทุกคนอ่ะลองเปิดโทโบดูโอเคได้อยู่ ไปต่อ เอ้ยได้ภาษาจีนเฉยเลย50 100เหรอ100ครับผมโอ้โหหลายเท่าเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยยะ มาแล้วภาษาจีนมาแล้ว หนูต้องโยนเท่านั้นนะ แต่ตอนนี้นิ่งมากเลยนะครับ โยนก้อนทองให้หน่อย โยนหรือเปล่าเฮ้ยโยนมาทุกคน ถ้าได้เขาเรียกว่าอะไรอะถ้าได้วายเต็มๆนี่คือแบบว่าสุดจัดอะเอ้ยอย่าได้ถั่วนะ รอด <laughs> เอาถั่วจริงปะเนี่ยโอ้โหไม่เต็มด้วย น้ำตาจะไหล โคตรเกลือ เอ้ยต้องเอาให้ได้นะคนยังไม่หมดนะยังไม่หมดตอนนี้ 150แล้วครับ โยนอีกไหมอ่ะมา ต่อเนื่องกันเลยนะครับทุกคนโยนอีกแล้ว ภาษาจีนได้ไหมอ่ะ โอ้โหไม่เต็มอีกแล้วอ่ะทุกคน ภาษาจีนมาทำไมครับเนี่ย <laughs> รางวัลก้อนโตไป150ครับโอเคมีไปต่อแล้วครับทุกคน ใส่แล้วเพิ่ม bet สักหน่อย bet 10แล้วกัน bet 10โยนต่อเนื่องไหมโอ้โหไม่โยน หลอกกันได้นะครับ ภาษาจีนหน่อยมา200ครับดอกนี้ ไปค่อยๆปั้นไปเรื่อยๆนะครับทุนน้อยก็เล่นได้ใครว่าเล่นไม่ได้นะครับ ทุนน้อยจะไปหวังกำไรเยอะมันก็ยากอยู่นะทุกคนโยนอีกแล้วนะครับโยนโคตรดี บอกเลย ภาษาจีนสักรอบนะอุ๊ย เต็มเต็มขอเต็มเต็มไอ้ยะ ยังไม่มาครับตอนนี้ตัวก็ให้โอ้โห180ครับไม่เต็มหน้าสักทีนะครับทุกคนตอนนี้เป็น500แล้วเอาไปค่อยๆไปนะครับทุกคนค่อยๆลุ้นกันไปเรื่อยๆตอนนี้ก็คือเราเปิดโทโบขึ้นมาแล้วนะครับทุกคนพักหนึ่งแล้วนะ โยนอีกหรือเปล่า เอาแค่ bet 10ไปก่อนแล้วกัน bet 10นี่ก็ถ้าไม่เข้านี่ แป๊บเดียวนะไวเหมือนกันโอ้โห ภาษาจีน ถ้ามา6ก็น่าจะได้ประมาณ4หรือ600หรือเปล่า เอาแล้วไง ต้องปิดโทโบหรือเปล่าครับเนี่ย โยนไหมเอ่ยไม่โยน300กลับมาเท่าทุนอีกแล้วนะ โอ้โหดูภาษาจีนนี่ถ้ามา6ตัวน่าจะ400เฮ้ย เอาจริงดิ <laughs> ของจริงปะเนี่ย นิ่งกิ๊บเลยครับทุกคนตอนนี้ โยนที หูไม่โยนด้วย ปิดโทโบแล้วนะครับทุกคนเหลือ100สุดท้ายแล้วนะครับปิดโทโบเล่นหน่อยโอ้ยหัวใจจะวาย ลงไวมากอ่ะ กว่าจะได้กำไร <laughs> 46 40สุดท้ายครับ ถามจริงไม่ได้จริงเหรอเนี่ย โอ้โหเรียบร้อยครับทุกคน เหมือนจะปังแต่พังเฉยเลยนะครับผมก็ไม่เป็นไรนะครับ <laughs> มีได้มีเสียเป็นเรื่องปกตินะครับทุกคนโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รูดกระดิ่งนะครับ ให้ช่อง 2morrow ด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงนะครับผลักดันและกำลังใจทำคลิปใหม่ๆและก็คลิปต่อๆไปขึ้นมาให้ได้รับชมนั่นเองนะครับทุกคนจะได้จะเสียอย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนนะครับผมก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับแต่ละรอบเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันอย่างเล่น พร้อมกัน5คน3คนอย่างเงี้ยบางมันก็คงไม่ได้ถอนทุกคนหรืออาจจะถอนทุกคนหรือบางคนถอนบางคนอาจจะไม่ได้ถอนนะครับมันเป็นทั้งที่เล่นค่ายเดียวกันนะครับผมนะมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ มันต้องลองนะครับทุกคนโอเคก็ไม่เป็นไรนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวไว้เจอเกมหน้านะครับเกมนี้เอาไว้เท่านี้บายครับ